สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง L1TTLE BOY และตอนนี้คุณอยู่กับเกม Birdie Crush เกมกอล์ฟสไตล์ Anime ที่ดูแลโดยค่าย Come to Us เกมนี้จะมีเนื้อหาและระบบอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปดูพร้อมกันเลยครับ เริ่มแรกทางเกมจะให้เราเลือกตัวละครที่ใช้เล่นได้ถึง สี่ ตัวเลือกด้วยกัน ซึ่งแต่ละตัวละครจะมีค่าสถานะและ skill แตกต่างกันออกไป มาที่ตัวละครแรกกันเลยครับ เอรินจีบิทที่ให้เสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นโดยคุณอายาเนะซากุระ ผู้ที่มีผลงานพากย์ตัวละครหญิงมากมาย เช่น นาคาโนะโยซึบะและอุรารากะโอชาโกะ เอรินจะมีความโดดเด่นทางด้านโซนสวิงที่สุดครับ คริสโลเวลให้เสียงพากย์โดยคุณทัสึฮิสะซูซูกิ ที่เคยมีผลงานพากย์ตัวละครอย่างนอคติสจากเกม Final Fantasy คริสจะมีความโดดเด่นทางด้านโซนสวิงเช่นกัน อาจจะน้อยกว่าทางเอรินนิดหน่อย แต่เขาก็มีค่าอื่นที่เข้ามาทดแทนเช่นกันครับ ลูซี่เดเบให้เสียงพากย์โดยคุณยูซาซาฮาระ ที่เคยมีผลงานพากย์หลายเรื่องเช่นกัน ลูซี่จะมีความโดดเด่นด้านความแม่นยำที่สุดครับ และสุดท้ายครับมาติน่าเกิร์ลให้เสียงพากย์โดยคุณซาโอริฮายามิ ผลงานเด่นๆก็คือการพากย์เสาหลักแห่งแมลงอย่างโคโจชิโนบุนั่นเอง มาติน่าจะมีความโดดเด่นด้านระยะตีที่สุดในเกมครับ หลังจากเลือกตัวละครและตั้งชื่อทีมเสร็จ ทางเกมก็จะพาเราเข้าสู่เนื้อเรื่อง ซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมีเนื้อเรื่องแตกต่างกันออกไปครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ แต่สาย skip คงไม่ดูกันเท่าไหร่ <laughs> พอผ่านเนื้อเรื่องมาทางเกมก็จะพาเราไปที่ศูนย์การเรียนรู้ ซึ่งจะมี เอ็น พี ซี เป็นหัวหน้าโค้ชชื่ออเลนคอยมาให้คำแนะนำครับ พออ่านคำแนะนำเสร็จ เราก็จะได้เข้าไปฝึกทำความเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งจุดที่เราจะตีตก ทั้งไอเทม และการตีผ่านแรงลม ซึ่งจะเป็นประโยชน์มาก ๆสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ หลังจากฝึกเสร็จเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้เราจะได้ลงสนามจริงพบกับผู้เล่นคนอื่นครับ กติกาที่เราจะชนะของเกมนี้แบบเข้าใจง่ายๆเลยคือ เราต้องตีลูกให้ลงหลุมเพื่อเก็บคะแนน ยิ่งใช้การตีน้อยครั้ง ยิ่งได้คะแนนเยอะ เช่น การโฮลอินวันก็คือการตีลูกเพียงครั้งเดียวลงหลุมเลยนั่นเองครับ หรือกรณีที่เสมอ ทางเกมก็จะให้เราแข่งกันอีกรอบ แต่รอบนี้จะเป็นการวัดที่ระยะ ว่าเราตีลูกห่างจากหลุมกี่หลานั่นเองครับ พอแข่งเสร็จทางเกมจะให้เรามาเปิดกล่องเพื่อสุ่มไอเทมและสอนอัปเกรด พอทำการอัปเกรดเสร็จก็จะให้เราไปทอยเต๋าเพื่อรับภารกิจต่อครับ หลังจากเคลียร์อะไรตรงนี้เสร็จแล้วก็จะให้เราเล่นได้ตามปกติเลย มาดูในส่วนของระบบกับของในร้านค้ากันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มที่เสียงพากย์กันก่อนเลย สามารถปรับได้นะครับ จะมีภาษาญี่ปุ่นกับเกาหลี พอเปลี่ยนภาษาแล้วการร้องก็จะเปลี่ยนไปด้วย ส่วนเพลงประกอบของเกมนี้มีชื่อว่า Buddy Birdie ได้นักร้องสาวไอดอลอย่าง Eunha จากวงยอจาชินกูมาเป็นผู้ขับร้องเพลงนี้ทั้งสองภาษาเลยครับ ต่อมาก็ระบบ community ที่สามารถสร้างเพื่อแข่งกับเพื่อนได้ อีกอันที่น่าสนใจก็คือระบบสัตว์เลี้ยง ที่จะช่วยเสริม buff ตัวละครให้เราเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นครับ ส่วนร้านค้าก็จะมีอะไรมากมาย ทั้งกาชาที่จะทำให้เรารู้สึกถึงความเค็ม อุปกรณ์เสริมความเก่งและเสื้อผ้า บอกเลยว่าสายแฟชั่นจะพลาดไม่ได้เป็นอันขาด รวมทั้งกิจกรรมและโปรโมชั่นที่จะมีให้เราได้ทำและเสียเงินกันได้แทบทุกวันเลยครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ผมขอ test กาชาหน่อยละกัน จัดไป ระบบสุ่มสวยดีนะครับ แต่ของที่ได้นั้น เกลือครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากลองเล่น Birdie Crush ก็สามารถโหลดได้ทาง App Store และ Play Store เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กับคลิปนี้ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง L1TTLE BOY ยังไงวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ
끝없이 펼쳐진 초록빛 길 위에 But here we go.